สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้ว สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมดอกจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้าย ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับนี่โปรโมชั่นวันแฟร์นะครับนี่ครับ ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วนะครับ กะว่าขยายโปรให้ได้ไหมนี่ เงินเดือนยังไม่ออกนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวรอดูโปรโมชั่นก่อนตอนนี้ตอนนี้เราขายอยู่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ วันนี้ แปดสิบสี่ แปดสิบหกใบแล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวจะมีกำลังเช็คกับขึ้นรถไปแล้วหลายรอบครับนี่ครับ นี่รอบเย็นครับตอนนี้ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนรอบค่ำนะครับ เนี่ยมีกำลังเตรียมประกอบ สดๆแล้วครับนี่ประกอบ network ครับเนี่ย ตู้ร้อยใบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบใบวันเดียวหมดครับ สองวันสองวัน นี่ครับ นี่ครับประกอบสดๆแบบนี้นะครับ ดูครับชุดแขนชุดงานสี ราคาถูกสีสวยต้องสวยด้วยครับนี่ สีที่เราใช้เป็นสีโจตันนะครับ ราคาแพงหน่อยแต่ก็คุ้มครับคุ้มกับการทำงาน เรียบสินค้าออกสดๆทุกวันให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะครับนี่ครับ นี่ครับตอนนี้โซนอีสาน นี่ก็เตรียม โซนกรุงเทพ สุพรรณบุรีภาคใต้นะครับภาคใต้ภาค ภาคใต้ภาคเหนือจะอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็กำลังขึ้นมาอีกครับประกอบอีกวันนี้น่าจะแปดสิบหกใบ ออเดอร์ตอนตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น สี่โมงครึ่ง รอบค่ำน่าจะมีมาเติมในรอบค่ำนะ ใช่ไหมเมื่อคืนเพิ่มอีกสี่สิบใบเนาะเมื่อคืนเนาะ เมื่อวานส่งไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ก็เราพ่นสีเสร็จก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ พ่นเสร็จแล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมาประกอบส่งยกขึ้นมาประกอบส่งนะครับ นี่ครับคนส่งก็มารอรับรอบค่ำรอบรอบส่งท้ายวันนี้นะครับ ตอนนี้สี่โมงครึ่งสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีประมาณนี้ครับสิบหกนาฬิกา นิดๆนะครับ นี่ครับก็เตรียมอุปกรณ์ชุดตู้อุปกรณ์ต่างๆครับ เป็นก็กำลัง บัตรกีครับ
ครับผม
ภาพนี้ไม่ใช่ภาพ เอ ไอ ภาพจริงเสียงจริง
ก็มี
จับได้บายได้ <laughs> สโลแกนใหม่ครับจับได้บายได้ครับของจริงนะ นี่ครับ นี่เราใช้เป็นเพจหลบฝนครับ เวลาทำไงเนี่ย
เพจหลบฝน
เวลาเวลาฝนตกทำไงนะ เพจหลบฝนอ่ะทำให้ดูเลย
นี่ครับเวลาฝนตกนะครับ
เออเพจหลบฝน
ถ้าทุกท่านยังไม่รู้
นี่ครับเขาทำไง
<laughs> ที่เครื่องไป นี่ครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
นี่นะเพจหลบฝน
ครับผม
<laughs> เปียกไหมไม่เหลือ <laughs> บรรยากาศสดๆทุกวันนะครับทุกคลิปเราอัปเดตให้ชมสดๆทุกวันนะครับทุกคลิปทุกบรรยากาศนะครับให้ชมกันสดๆกับบรรยากาศช่วง เย็นๆวันนี้นะครับ เตรียมรถไปแล้วหนึ่งรอบรอบแรกไปแล้วห้าสิบกว่าใบ นี่ห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสาม หกสิบสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดแล้วไหนอีกวิทนี้ใช่ไหม เจ็ดเจ็ดแล้ว เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง แปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดหกเอาถึงนี้นะตานะ ตัวนี้แปดสิบหกใบ นี่แปดสิบหกใบถึงนี่นะนี่ตามออเดอร์อ่า แล้วก็ ที่กำลังสั่งอีกใช่ไหมนี่ ที่กำลังเขียนออเดอร์ไม่ใช่จดออกมาใช่ไหม ยังไม่ได้จดออเดอร์ออกมาครับวันนี้ยี่สิบพฤศจิกายน แล้วพรุ่งนี้เติมอีกหนึ่งร้อยใบนะครับ สองวันต่อหนึ่งร้อยสองวันต่อหนึ่งร้อย ทีดีหนึ่งครับเดี๋ยว ในอัดแท้คุณภาพยี่สิบมิลนะครับนี่ครับงานสีโจตันดูงานสีครับ นี่ให้ดูงานสีครับเราใช้สีโจตันนะพ่นเคลือบ นี่ครับ ถูกแล้วต้องคุณภาพด้วยนะครับ ราคาประหยัดฉบับสบายกระเป๋า นี่ครับให้ลูกค้าใช้ตู้ ในราคา สามารถใช้ฟังในบ้านถ้าอัปเดตเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมได้นะครับอย่าเพิ่มเพิ่มจะไปดอกรุ่นใหม่ที่ไว้เล่นงานเวทีงานดนตรีก็สามารถเพิ่มได้ตามงบประมาณนะครับ นี่ครับ แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันเนาะดีมเนาะ
ครับผม
สุดยอดของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับคือ อยู่ที่ความพอใจของเรานะครับคือ เครื่องเสียงไม่มีอะไรที่ดีสุดนะครับแล้วก็เครื่องเสียงไม่มีอะไรที่แย่สุด สิ่งที่จะมาตัดสินใจว่าเครื่องเสียงดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเราครับ นะครับ เหมือนกับอาจารย์ดีมครับพอใจในเมียคนนี้แล้วครับคนต่อไปก็จะไม่สวยนะเพราะเราพอใจในคนนี้แล้วใช่ไหม
ครับผม
เรื่องจริงครับเรื่องจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะ
ไม่ใช่ เอ ไอ ครับ
แต่ไม่ตาลนี่ก็โสดนะนี่ ตาลแฟนกลับมาจากทหารหรือยัง
ยังครับ อุ้ย
เอายังครับยังครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับโอ้เป็นหนุ่มโสดครับหนุ่มโสดทีมงาน Freedom Man นี่นะฮะ ขอบคุณการติดตามด้วยนะครับบรรยากาศวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับบรรยากาศความคลึกครื้นสนุกสนานสำราญเบิกบานใจนะครับ ภาษาอีสานเป็นวาไว้นะครับนี่ นี่ครับ หักแพงเบื้องแย่งกันครับเสาทรงแกงแรงทรงปน คนบ้านเฮ้าจับแขนเว่าจับคอคุยลุยกันลุยงานสั่งสรรค์พัฒนาสารต่อ นี่ครับจับแขน จับแขนคุย ตั้งวงพูด เนี่ยภาษาอีสานพอจาโทษมันว่าไหวครับตุ้มพี่ตุ้มน้อง <laughs> ครับสุภาษิตคำบังเปยของพี่สองชาวอีสานว่าไว้นะครับ รักแพงฮักแพงเบื้องแย่งกันนะครับ จันดินก็กำลังเตรียมของขึ้นรถนะครับ นี่ครับ ขอบคุณการติดตาม ยี่สิบ พฤศจิกายนที่อุบลราชธานีนะครับ